สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็เออกังวลกันนะคะคำว่าสมองฝ่อ
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีทั้งงานวิจัย ข้อมูลการแพทย์ เราจะมาดูกันค่ะว่า ภาวะสมองฝ่อหรือ Brain Atrophy นี่มันคืออะไรกันแน่ เกิดจากอะไร อาการเป็นยังไง แล้วจะจัดการป้องกันได้ไหม
ครับ
รวมถึงที่คนสงสัยกันบ่อยๆ ว่าต่างจากสมองเสื่อมยังไงด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องความเข้าใจผิดนี่สำคัญเลยนะครับ คือหลายคนมักจะคิดว่าสมองฝ่อเนี่ย มันเป็นโรคโรคหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ได้ยินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นโรคโดยตัวมันเอง
แต่จริง ๆ แล้วเอ่อข้อมูลที่เราดูกันมามันชี้ว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อ่า งั้นเรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่นิยามก่อนเลย ภาวะสมองฝ่อหรือ Brain Atrophy เนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือการที่เซลล์ประสาทหรือว่าการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์เนี่ยมันลดลงหรือมันเสื่อมไป
ทำให้เนื้อสมองมันเล็กลง
ใช่ครับทำให้เนื้อสมองโดยรวมมันลดขนาดลง ซึ่งอันนี้เราตรวจเจอได้จากการเอ่อการถ่ายภาพสมอง
ค่ะ
จุดสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือ มันไม่ใช่โรคโดยตัวมันเองนะฮะ แต่มันเป็นเหมือนเอ่ออาการแสดงหรือสิ่งที่ตรวจพบมากกว่า
อ๋อ เหมือนเป็นสัญญาณ คล้ายๆ กับเวลาเรามีไข้ ไข้ไม่ใช่โรค แต่เป็นสัญญาณว่าอาจจะติดเชื้อ
ถูกต้องเลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก การเข้าใจแบบนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองเลยนะ คือแทนที่จะพยายามรักษาสมองฝ่อ
ค่ะ
เราต้องไปหาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้สมองฝ่อ แล้วก็ไปจัดการที่ต้นเหตุนั้น
แล้วมันมีการฝ่อตามปกติแบบตามวัยด้วยไหมคะ
ๆ มีครับ มีการฝ่อตามวัย ซึ่งอันนี้จะเป็นกระบวนการที่เอ่อเกิดขึ้นช้าๆ อาจจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังอายุ สามสิบห้า แล้วก็จะชัดขึ้นหลัง หกสิบ
ค่ะ
ซึ่งมันจะต่างจากการฝ่อที่เกิดจากพยาธิสภาพหรือจากโรค อันนั้นมันจะเอ่อเกิดเร็วกว่าแล้วก็รุนแรงกว่าครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วประเด็นที่คนสับสนกันมากเลยคือ สมองฝ่อกับสมองเสื่อมสองคำนี้มันต่างกันหรือเชื่อมโยงกันยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามเยอะฮิตเลย คือต้องแยกกันนิดหนึ่ง สมองฝ่อเนี่ยมันคือการสูญเสียในเชิงโครงสร้าง
โครงสร้างหมายถึงตัวเนื้อสมอง
ใช่ครับ ตัวเนื้อสมองจริง ๆ ที่มันลดลง ส่วนภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ย มันคือการสูญเสียด้านการทำงานของสมอง
การทำงานเช่น ความจำ การคิด
ถูกต้องครับ พวกความจำ การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ ทีนี้ความเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ครับ คือโรคบางอย่างอย่างเช่นอัลไซเมอร์
ค่ะ
มันไปทำลายเซลล์สมองใช่ไหมครับ พอมันทำลายเซลล์ก็เกิดสมองฝ่อ คือโครงสร้างเสียไป
อือฮึ
แล้วพอโครงสร้างส่วนที่ควบคุมความจำหรือการคิดมันเสีย การทำงานมันก็เสียไปด้วย ก็เลยแสดงเป็นอาการสมองเสื่อมออกมา
อ๋อ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดพร้อมกันเสมอไป
ไม่จำเป็นครับ สมองอาจจะฝ่อในส่วนอื่นก่อนก็ได้ เช่น ส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวการเคลื่อนไหวก่อน โดยที่ความจำยังดีอยู่ แบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ
แสดงว่าอาการที่แสดงออกมามันก็ขึ้นอยู่กับว่าสมองส่วนไหนที่มันฝ่อไป เหมือนหลักการที่เรียกว่า neurological localization
ตรงประเด็นเลยครับ ใช่เลย คืออาการมันจะฟ้องว่าสมองส่วนไหนมีปัญหา อย่างที่ยกตัวอย่างมา ถ้าเป็นส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำฝ่อไป ก็จะเริ่มลืมเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นสมองส่วนหน้าฝ่อ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการวางแผน บุคลิกเปลี่ยนไปอะไรแบบนั้น
งั้นพอจะสรุปกลุ่มอาการหลักๆ ได้ไหมคะว่ามีแบบไหนบ้าง
ได้ครับ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ก็จะมี หนึ่ง. ด้านการรับรู้ ความคิดหรือ cognitive พวกความจำแย่ลง สับสนง่าย สอง. ด้านภาษาหรือ language aphasia เช่น นึกคำไม่ออก พูดไม่ชัด ไม่เข้าใจ
อือฮึ
สาม. ด้านการเคลื่อนไหว หรือ motor พวกทรงตัวลำบาก กล้ามเนื้อผิดปกติ อ่อนแรง หรืออาจจะมีอาการชักได้ด้วย และ สี่. ด้านพฤติกรรมอารมณ์ คือ behavioral mood บุคลิกเปลี่ยน หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้า
ค่ะ
แต่ย้ำนิดนึงนะครับ ถ้ามีอาการแบบรุนแรงเฉียบพลันปวดหัวรุนแรงมาก ชัก สับสนมากๆ หรืออ่อนแรงครึ่งซีก อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ อาจจะเป็นสโตรกได้
อันนี้น่ากลัวต้องรีบเลยนะคะ แล้วสาเหตุล่ะคะ นอกเหนือจากพวกโรคทางระบบประสาทที่เรารู้จักกันอย่างอัลไซเมอร์ เอ็ม เอส ฮันติงตัน หรือการบาดเจ็บอย่าง stroke ที บี ไอ มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
มีครับ นอกเหนือจากกลุ่มนั้นแล้วก็ยังมีการติดเชื้อบางอย่าง เช่น เอช ไอ วี ซิฟิลิส ก็ทำให้สมองฝ่อได้เหมือนกัน แต่อีกกลุ่มที่สำคัญมาก ๆ เลยคือปัจจัยด้านวิถีชีวิต
ไลฟ์สไตล์เหรอคะ
ใช่ครับ ปัจจัยที่เราอาจจะปรับเปลี่ยนได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยส่งผลเยอะเหมือนกันนะ อย่างการดื่มแอลกอฮอล์หนัก ๆ สูบบุหรี่ พวกนี้เป็นพิษต่อเซลล์ประสาทโดยตรงเลย
อืม
ความเครียดเรื้อรัง การนอนไม่พอ อันนี้ก็เกี่ยว เพราะมันไปรบกวนฮอร์โมน ขัดขวางการซ่อมแซมสมอง การขาดสารอาหารบางอย่าง โดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง หรือมีสารโฮโมซิสเทอีนในเลือดสูง ก็เชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นครับ
โห เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเยอะเลยนะคะ
ให้ดี เช่น ความดันสูง เบาหวาน พวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงได้หมด
พอรู้สาเหตุหลากหลายขนาดนี้ การวินิจฉัยก็คงการสืบค้นหาสาเหตุพวกนี้
หลักๆ ก็คืออย่างนั้นเลยครับ เริ่มจากการซักประวัติละเอียดละเอียด อาการเป็นยังไง โรคประจำตัวมีไหม ครอบครัวเคยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็ตรวจร่างกาย ตรวจระบบประสาท
ค่ะ แล้วก็มีการทำแบบทดสอบสมองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการทำ cognitive test อย่างที่นิยมก็ เอ็ม เอ็ม เอส อี หรือ MoCA เพื่อประเมินการทำงานของสมองด้านต่าง
แล้วเครื่องมือที่ช่วยยืนยันล่ะคะ พวกสแกนสมอง
ๆ อ่า ใช่เลยครับ การถ่ายภาพสมองหรือ neuroimaging เนี่ยสำคัญมาก ที่ใช้บ่อยก็มี เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งใช้ภาพละเอียด เห็นเนื้อสมองรอยโรคเล็ก ๆ ได้ดี
ค่ะ
กับอีกอันคือ ซี ที scan อันนี้จะเร็วกว่า อาจจะเหมาะกับเคสฉุกเฉิน ดูเลือดออกหรือดูกระดูก บางทีก็อาจจะต้องตรวจเลือดเพิ่มเติมหาสาเหตุอื่น หรือตรวจน้ำไขสันหลัง เพื่อหาโปรตีนที่บ่งชี้โรคอย่างอัลไซเมอร์ครับ
มาถึงเรื่องการจัดการและป้องกันบ้างค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุดเลย เป้าหมายคงไม่ใช่การทำให้สมองที่ฝ่อไปแล้วกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ครับ เป้าหมายหลักๆ มี สอง ส่วน หนึ่ง คือจัดการที่โรคต้นเหตุ ถ้าเราหาสาเหตุเจอ ก็รักษาตามนั้น เช่น ให้ยาสำหรับ เอ็ม เอส ควบคุมปัจจัยเสี่ยงสโตรก อันนี้เพื่อชะลอโรค
ค่ะ
สอง คือจัดการตามอาการแล้วก็ส่งเสริมการปรับตัว เพื่อให้คุณภาพชีวิตยังดีอยู่ เช่นทำกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด ฝึกพูด หรือให้คำปรึกษาทางจิตใจ
แต่ที่สำคัญกว่าการจัดการคือการป้องกันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การป้องกันหรือ prevention เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราพอจะทำได้ด้วยตัวเองในหลาย ๆ ด้าน
อย่างเรื่องอาหารการกิน
ใช่ครับ มีงานวิจัยเยอะเลยที่สนับสนุนพวกอาหารเมดิเตอร์เรเนียนหรือ Mind Diet ที่เน้นผักใบเขียว เบอร์รี่ ถั่ว ปลา น้ำมันมะกอก แล้วก็ลดพวกเนื้อแดง ของหวาน ของแปรรูปพวกเนี้ยช่วยลดเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้
ออกกำลังกายล่ะคะ
สำคัญไม่แพ้กันครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยเฉพาะแอโรบิกระดับกลางๆ สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น ลดเสี่ยงโรคหลอดเลือดด้วย
การนอน
นอนให้มีคุณภาพ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงครับ เป็นเวลาที่สมองได้ซ่อมแซมตัวเองกำจัดของเสีย
ค่ะ แล้วก็ต้องใช้สมองบ่อยๆด้วย
แน่นอนครับ กระตุ้นสมองอยู่เสมอ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อ่านหนังสือ เล่นเกมฝึกสมอง มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ตามหลัก use it or lose it สมองไม่ได้ใช้ก็ฝ่อได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายก็คือดูแลสุขภาพโดยรวม ควบคุมโรคประจำตัว ความดัน เบาหวาน ไขมัน งดบุหรี่ จำกัดแอลกอฮอล์ แล้วก็ระวังอย่าให้หัวได้รับการกระทบกระเทือน
ฟังดูแล้วการป้องกันเป็นการลงทุนระยะยาวที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สรุปวันนี้ที่เราคุยกัน ภาวะสมองฝ่อจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวโรค แต่เป็นเหมือนเอ่อสัญญาณเตือน
ใช่ครับ เป็นสัญญาณ
การเข้าใจแล้วก็ไปจัดการที่สาเหตุคือหัวใจหลักเลย
ถูกต้องครับ และอยากย้ำเรื่องพลังของการป้องกันผ่านการปรับไลฟ์สไตล์จริง ๆ สุขภาพสมองกับสุขภาพกายโดยรวม ทั้งหัวใจ หลอดเลือด การเผาผลาญ มันเชื่อมกันหมดเลยครับ
ค่ะ งานสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ เมื่อเราเห็นแล้วว่าวิถีชีวิตส่งผลต่อสุขภาพสมองได้มากขนาดนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างที่แต่ละคนสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นการลงทุนให้กับสุขภาพสมอง ความคิดและสติปัญญาของตนเองในระยะยาว